ก่อนที่เราจะมา รู้แนวทางและก็มาตรการในการป้องกันในโรงเรียนนะคะเรามาทราบก่อนว่ามากระตุ้นนะคะเชื้อโควิดเนี้ยค่ะเป็นอย่างไรนะคะอาการนะคะ และก็ ผู้ป่วยนะคะเขาเรียกว่าผู้ป่วยยืนยันเนี่ยก็คือต้องเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการตรวจ เอ ที เค แล้วขึ้นสองขีดนะคะขึ้นสองขีดนะอันนั้นก็เรียกว่าผู้ป่วยยืนยันนะคะแต่ผู้ป่วยที่เราต้องมีการสอบสวนและเฝ้าระวังนะคะก็คือ ผู้ที่มีอาการไข้นะคะ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะและมีอาการทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือมีอะไรมั่งคะทางเดินหายใจ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ นะคะหายใจเหนื่อยหอบนะคะและก็บางคนก็มีติดเชื้อในปอดนะคะอันนี้นะคะก็คือซึ่งอาการเหล่านี้นะคะเราต้องมีการคัดกรองทุกวันนะคะของอาการเหล่านี้นะและก็ผู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ กลุ่มเสี่ยงสูงนะคะทุกคนนะคะเด็กนักเรียนและก็คุณครูต้องแยกแยะให้ออกว่าอันไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา พบผู้ป่วยนะคะตอนนี้มาตรการอ่ะไม่แน่ใจว่า เขายังทำอยู่แบบที่หมอรับทราบหรือเปล่านะคะถ้าหากว่าพบในเด็กหนึ่งคนในห้องนะคะถ้าเราพบเด็กหนึ่งคนในห้องเขาให้ปิดชั้นเรียนนั้นเพื่อทำความสะอาด ปิด ปิดแค่สามวันนะคะแต่ว่า เราไม่ได้ปิดหมดนะคะและก็เราต้องคัดแยกคนที่กลุ่มเสี่ยงที่เราพูดไปเมื่อกี้ค่ะกลุ่มเสี่ยงสูงคนนี้เราต้องให้อยู่ที่บ้านนะคะแยกกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็คุณครูประจำชั้นต้องโทรนะคะต้องโทรสอบถามเพราะว่าบางทีกลุ่มผู้ปกครองนี่ค่ะผู้ปกครองเป็นและก็เด็กก็ต้องกักตัวถูกไหมคะได้ไม่ไม่ได้มาโรงเรียนแล้วเด็กนี้เราต้องโทรตามติดตามนะคะเพราะว่า เขาอยู่ด้วยกันกับผู้ปกครองเขามีสิทธิ์ที่จะติด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งถ้าเขาติดเด็กคนนี้ติดขึ้นมา เด็กคนที่อยู่ชั้นเรียนกับเขานะคะซึ่งเขาต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอยู่แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะเวลาด้วยนะคะระยะเวลาสมมุติว่าเด็กคนนี้ที่เราที่ที่ให้คุณครูสอบถามที่ให้ คุณครูโทรตามนะคะว่าเขาเป็นวันไหนพบเชื้อวันไหนมีอาการวันไหนสมมติว่าเขามาโรงเรียนวันจันทร์ ผู้ปกครองเขาเป็นนะคะกี่วันสองวันพุธอะไรเงี้ยเขาเริ่มมีอาการเข้าติดเชื้อแล้วแสดงว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยยิ่งจันทร์อังคารที่เขามาโรงเรียนนะคะช่วงที่ใกล้ชิดกับคนนี้เสี่ยงสูงมากเปอร์เซ็นต์ในการสัมผัสเชื้อนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กคนนี้แพร่เชื้อได้ดีนะคะฉะนั้นเราต้องคุณครูต้องเน้นย้ำนะคะหนึ่ง โทรตามเลยค่ะในส่วนของคนที่ เสี่ยงสูงนะคะคือสัมผัสร่วมบ้านผู้ปกครองเป็นหรือไม่ก็เสี่ยงสูงที่สัมผัสที่โรงเรียนนะคะต้องโทรตามเราต้องทราบว่าเด็กคนนี้ติดเชื้อหรือยังแล้วติดเชื้อวันไหนเราก็ต้องสืบหาต่อว่าเด็กคนนี้อยู่กับใครนะคะเพราะว่า สำคัญมากนะคะในส่วนตรงนี้นะอ่าและก็ ที่บอกก็คือหนึ่งถ้าพบเด็กหนึ่งคนหนึ่งห้องก็คือเราต้อง ทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดนี้คุณครูพอจะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการใช้น้ำยาในการทำความสะอาดก็คือถ้าสมมติว่าน้ำยาเนี่ยน้ำยาฟอกขาวไฮเตอร์เนี่ยค่ะถ้าเป็นห้องเรียนหนึ่งต่อยี่สิบส่วนสมมติว่าน้ำยาหนึ่งลิตร น้ำยี่สิบลิตรแต่ถ้ามีเชื้อให้เข้มข้นกว่านั้นสมมติว่าในห้องอ่าไม่ใช่สมมติถ้าเป็นในห้องน้ำที่เขาว่านะคะอัตราส่วนในการเราผสมอ่ะ จะไม่เหมือนกันห้องน้ำหนึ่งต่อสิบเพราะว่าในห้องน้ำเชื้อ อยู่ได้นานความชื้นทำให้เชื้ออยู่ได้นานแล้วก็การทำลายมันก็ไม่เหมือนกันนะคะหนึ่งต่อสิบแต่ถ้าในห้องเรียนหนึ่งต่อยี่สิบนะคะถ้าเป็นอุปกรณ์ให้เราใช้อุปกรณ์เล็กๆเนี่ยค่ะให้ใช้แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและก็ เมื่อพบผู้ป่วยแล้วสามก็คือที่สำคัญการคัดกรองเด็กมาเรียนอย่างเคร่งครัดนะคะเราจะคัดกรองแบบ ละเอียดมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะห้องเรียนเดียวกันนะคะต้องสอบถามและคัดกรองให้มันละเอียดมากขึ้นเคร่งครัดมากขึ้นใครมีอาการให้แจ้งทันทีทันใดนะคะหากมีอาการในห้องเรียนเราก็ต้องสอบถามในห้องเรียนว่าเด็กคนไหนที่มีอาการสอบถามอยู่ประจำเลยค่ะว่าเด็กคนไหนที่มีอาการให้แจ้งคุณครูนะคะนะก็คือหนึ่งก็คือนั้นนะคะสำคัญในการ คัดกรองและก็อีกอย่างหนึ่งก็คือข้อที่สี่ก็คือคัดกรองกลุ่มที่เสี่ยงสูงเมื่อกี้ค่ะถ้าเราพบ ถ้าเราพบผู้ป่วยนะคะก็สี่อย่างนะคะที่เราต้องทำเนาะก็คือหนึ่งทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดนี่สำคัญนะคะทำความสะอาดสองก็คือคัดกรองผู้ที่มาเรียนอย่างเคร่งครัด สามก็คือแยกกลุ่มให้ถูกว่ากลุ่มไหนกลุ่มเสี่ยงสูง กลุ่มไหนกลุ่มเสี่ยงต่ำนะคะ เสี่ยงสูงต้องทำยังไง ต้องให้เด็กพักอยู่ที่โรงอยู่ที่บ้าน แยกกักตัว สิบสี่ วันนะคะ กลุ่มเสี่ยงต่ำต้องทำยังไง ต้องมีการเฝ้าระวังตลอดเวลาทุกวันนะคะ เสี่ยงต่ำไม่ใช่ว่าเขาไม่เสี่ยงนะคะเขาก็ยังเสี่ยงอยู่นะคะ ก็ต้องมีการเฝ้าระวังตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ทางนี้นะคะ ถ้าสมมติว่า เราทำกระบวนการนี้นะคะ เราก็จะ ได้มาโรงเรียนทุกวันนะคะ เด็กๆก็จะปลอดภัยนะคะ ค่ะ